สวัสดีครับ มาแล้ว มวยแพ้ยาก มวยไทย 7 สี ฉีกทุกความมัน 2568 มื้อนี้วันที่ 24 เดือนสิงหาคม 68 เนาะครับเนาะ อ่ะ บ่หลายใหญ่ห้าง คนรอมันก็รออยู่เนาะ ไม่มีปัญหา เป็นเด็กอัจฉริยะ หมัดคม คู่แรก เพชรสิงขร ส.สมานการ์เมนต์ วงกลมให้กินไปก่อนต้นๆ ต้นๆ ปลายๆ ก็จั่งออกตัวเอา ต้นๆ อาจจะกินเต็มได้ เพชรสิงขร ส.สมานการ์เมนต์ แพ้ได้คือกัน แต่มันแพ้ยาก ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง แพ้ได้คือกัน แต่มันแพ้ยากคือกันล่ะ คู่นี้ มวยคู่นี้ เป็นมวยแพ้ยากทั้งคู่เด้ แต่ว่าผมมักกระดูกกระเดี้ยวการผ่านมวย ซื่อสั้นกระดูกแข็งโป๊ก บั้งไฟโก้ ทรายมูลสนุกเกอร์ เป็นต่อหลายๆ ก็ออกโตกินปลายๆ เอา เพราะว่าไอ้เจ้ามนต์พระรามก็เป็นมวยแพ้ยากคือกัน เหนียวหนึบ ปลายๆ พลิกได้คือกัน แต่ต้นๆ ไปก่อนล้านเปอร์เซ็นต์ บั้งไฟโก้ ทรายมูลสนุกเกอร์ ตัวที่สองแพ้ได้คือกัน แต่มันแพ้ยาก ตัวที่สามเหนือสิงห์ กินที่สภาพ สภาพร่างกาย เพราะไอ้เจ้าเหนือสิงห์ก็อายุก็หลายแล้วล่ะ ไอ้เจ้าทะเลทองอายุก็หลายแล้ว แต่ว่าก็หายไป เก๋าก็คือกัน เก๋าก็คือกัน แต่ว่าก็หายไปโดน แล้วก็บ่ค่อยได้กลับมาเข้ามาต่อยกลางเว็น บ่ค่อยเข้ามาชกเมืองกรุง อายุก็หลาย ปลายๆ เหี่ยวแน่นอน เสร็จ เอาเป็นว่าเหนือสิงห์ ศิษย์กำนันนิรันดร์ เป็นรองต้องรอง เป็นต่อก็ต้องต่อไป เอาตัวรอดได้ กินปลายๆ แน่นอน แพ้ยาก ตัวที่สามเหนือสิงห์ ศิษย์กำนันนิรันดร์ ตัวที่สี่เด่น ศิษย์นายกทวีปตะพงศ์ กับเจ้าหยกคีรี หยกคีรี ทีเอ็นมวยไทย เด่นศิษย์นายกทวีปตะพงศ์ เคยแพ้เด่นมาสองเทื่อละ ต่อยกลางคืน แพ้เบียด ต่อยกลางเว็นแพ้แตก เอาเป็นว่าเด่นศิษย์นายกทวีปตะพงศ์จะย้ำแค้น วัวเคยฆ่า ม้าเคยขี่ กินปลาย ต้นๆ ต้นๆ เป็นรองเด้ ไอ้เจ้าเด่นนี่เป็นรองเด้ ต้นๆ แต่ว่าปลายๆ กินปลาย สี่โต แข็งๆ คมๆ เพชรสิงขร ส.สมานการ์เมนต์ บั้งไฟโก้ ทรายมูลสนุกเกอร์ เหนือสิงห์ ศิษย์กำนันนิรันดร์ เด่นศิษย์นายกทวีปตะพงศ์ ขอให้เอฟซีสู่ผู้สู่คน โชคดี มีความสุข เข้าตัวถืก ออกตัวผิด ได้เงินหลายๆ กลับบ้าน มีความสุข ความเจริญสู่ผู้สู่คน อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าป่วย อย่าจน อย่าต่ำต้อยกว่าไผ หมานๆ เฮงๆ รวยๆ ถืกใจก็แชร์ให้ผมแหน่เด้อครับเด้อ แชร์ให้แหน่ พอเป็นกำลังใจ พอได้ค่าไข่ สวัสดีครับ